นะเร็ว เร็ว
ไม่เอา ของพี่เขียนไว้ดีแล้ว
ฉันอุตส่าห์ไม่รักเขาเพื่อที่จะรักเธอ
อืม
เพลงของใครนะ น้องแคท
ไม่รู้เหมือนกัน
เพลงใครวะใช่เพลงใครนะ
ของเต้นมั้ง
เออใช่
โอ้โหเมื่อวานจ้ามาจ้า
อืม
เมื่อวานอะอยู่ข้างหน้าเลยจ้าฝั่งเดียวกันด้วย เพื่อน
อืม
เพื่อนแฟนเก่าก็มาจ้า
อืมใช่
เพื่อนสนิทเลยอะแบบ
คนสนิท
บาร์กาโซ่อะ
พี่อาพี่ไอ้มายืมสีดำก่อนนะ ซ่อนสีดำมาเนี่ย
เขาก็มาเว้ยเขาบอกว่า พี่เรียกพี่โซ่อะไรคนนั้นนะที่บอกว่าเชียร์ไบร์ท แบบชอบอะไรเงี้ยบอกว่าเท่
ใคร